สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันนะคะว่าดวงการเงินและไพ่อยากบอกอะไรในเดือนพฤศจิกายนของแต่ละราศีนะคะเรามาดูกันก่อนในส่วนของราศีเมษนะคะ ราศีเมษในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยเบาบางลง อาจจะต้องมีการหาวิธีในเรื่องของการหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะ มันถึงจะทำให้แบบว่ามีเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องขึ้นค่ะในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องแข่งขันเยอะ อาจจะต้องมีในเรื่องของการไป พัฒนาแล้วก็หาลู่ทางหรือช่องทางต่างๆ ที่แบบว่า มีคู่แข่งน้อยลงอะค่ะ รวมถึงเวลาจะทำอะไรต่างๆ มันจะไม่ง่ายนะคะ ในส่วนของพฤษภนะคะ ในเรื่องของการเงินเขาบอกว่าคุมเงินบ้างนะคะแล้วก็พยายามแบบลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องควบคุมต่างๆบ้างค่ะ ส่วนในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไรคือชีวิตคุณเป็นคนที่สุขสนานอยู่แล้ว ไม่คิดอะไรมาก เป็นคนที่ไม่เคร่งเครียดอะไรมากนะคะ โดยรวมก็มีความสุขค่ะ ราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของการเงินก็มองว่าโอเคนะคะ มีการตกลง มีการร่วมมือ มีการแบบว่า เขาเรียกว่าทำอะไรก็ได้ตามที่คิดอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้ามีเซ็นสัญญาอะไรต่างๆก็ได้นะคะ เรื่องเงินโอเค ส่วนในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไรก็มีโอกาสได้ของขวัญของฝากได้ด้วย รวมถึงอาจจะแบบว่าได้รับรางวัลต่างๆค่ะ ราศีกรกฎนะคะในเรื่องของการเงินโอ้โหดีมากเลยค่ะ สมบูรณ์นะคะ ก็มองว่าได้อย่างที่คิดแล้วก็มีความมั่นคงนะคะ รวมถึงอาจจะมีโชคมีลาภได้จากทางน้ำนะคะ เช่นแบบท่านพญานาคให้อะไรต่างๆก็ได้ แล้วก็ในส่วนของไพ่อยากบอกอะไรคือคุณจะแบบเห็นปะได้ของขวัญของฝากของมีค่ารวมถึงมีการแต่งงานอะไรต่างๆก็ได้หมดนะ ต่อไปค่ะราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการเงิน มันเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบต้องตั้งใจหานิดนึงอะทีเผลอๆพึ่งไสยศาสตร์ <laughs> ว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องบางครั้งอะค่ะอาจจะแบบว่าทำงานอะไรที่แบบตอนช่วงกลางคืนจะดีทำงานออนไลน์จะดีค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องทำงานที่แบบไกลบ้านหรืออาจจะมีลูกค้าต่างประเทศลูกค้าทางไกลแล้วก็รวมถึงอาจจะต้องมีแบบว่าทำงานออนไลน์ต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะก็โอเคนะรวมถึงอาจจะแบบเป็นช่วงแบบเดินทางเยอะไม่ค่อยอยู่กับที่ ในส่วนของราศีกันนะคะ เรื่องของการเงินนะคะใช้ไปกับครอบครัวก็ได้ดูแลครอบครัวนะคะ ก็มีความสุขค่ะไม่ได้เดือดร้อน ส่วนไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยไพ่อยากบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆบ้างเหมือนกับแบบว่า เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ หรือแบบมีความคิดไม่ค่อยตรงกันในบางเรื่องค่ะ ในส่วนของราศีตุลค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะได้แบบว่าจากมรดกก็ได้ ได้เงินจากแบบว่าเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้อะค่ะ หรือบางทีทำงานจบเป็นจ็อบๆอย่างนั้นก็ได้ด้วย รวมถึงได้เงินจากการทำอาชีพอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรบางทีคุณอาจจะเป็นช่วงเหมือนกับว่าเคร่งเครียด คุณเหมือนกับว่าไปเก็บกดไปคิดมาก แล้วก็แบบไม่ค่อยปล่อยวางค่ะ บางอย่างก็ไปปล่อยไปมันเหมือนกับว่ามาแล้วก็ผ่านไปนะคะ มันจะได้ไม่สะสมเนาะ ราศีพิจิกค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เขาบอกว่าของคุณไม่มีอะไรแค่ตั้งใจเท่านั้นเองค่ะ ทุกอย่างก็จะมาได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าถ้ามีเวลาเนี่ยก็แบบว่านั่งสวดมนต์นั่งสมาธิมันจะช่วยสะสมบุญบารมีเพิ่มขึ้นนะคะ จะทำให้การเงินของคุณคล่องตัวขึ้นไพ่อยากบอกอะไรเห็นปะมันก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าในทุกๆเรื่องก็มองว่ามีสภาพคล่องค่ะ ในส่วนของราศีธนูค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะได้เงินจากการทำงานเบื้องหลัง การทำงานให้กับคนอื่น หรือการทำงานเป็นเหมือนกับว่าบริวารเป็นลูกจ้างอะไรต่างๆ ก็ได้ด้วย ถ้าถามว่าเรื่องการเงินเนี่ยจะทำได้เงินจากตรงนี้เนาะ มันถึงจะทำให้เงินคุณดีได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไรเห็นปะก็ต้องอาศัยความอดทน อาศัยความขยัน บางทีมันต้องแบบเรียนรู้งานไปก่อนเพื่อให้ได้เงินเป็นก้อน หรือว่าเพื่อให้เกิดการพัฒนาฝีมือนะคะ ในส่วนของราศีมังกรนะคะมังกรเนี่ยในเรื่องของการเงิน การเงินก็มองว่าดีนะคะ เจ้านายให้การยอมรับหัวหน้าแบบโอเคอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่บางครั้งคุณอาจจะต้องแบบว่า ป้อยอเขาบ้าง หรือบางทีเหมือนก็แบบว่า ชมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ๊ยพี่ทำงานเก่งนะ พี่ทำงานละเอียดอะไรเงี้ย เข้าใจปะมันจะทำให้การเงินของคุณนะคะออกมาดี มันเหมือนกับว่ามีอะไรเขาก็จะให้อ่ะ เช่นบางทีแบบว่าอ่ะลูกค้าคนนี้ไปดูแลอะไรประมาณนี้คุณเข้าใจใช่ปะแต่บางทีคุณก็อาจจะต้องแบบเหมือนให้กำลังใจกันและกันบ้างค่ะ อย่าไปติอย่างเดียวว่า เฮ้ยพี่ทำงานไม่ดีเลย พี่ทำงานไม่ละเอียด มันไม่ใช่ไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยก็ระวังเห็นปะอาจจะมีบางคนที่มาแว้งกัดได้ บางคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราในทุกเรื่องประมาณนั้นนะคะ ราศีกุมค่ะ ในเรื่องของการเงินโอ้โหดีมาก เรียกว่าพระแม่กวนอิมนะคะ เจ้าแม่กวนอิมหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเทพเทวาที่คุ้มครองคุณก็คือคอยให้แสงสว่างนะคะ คอยให้ชี้แนะแนวทางต่างๆ แล้วก็เห็นปะในไพ่อยากบอกอะไรก็เห็นไหม มันเหมือนกับว่าเป็นสัญญาเป็นความผูกพันเป็นสิ่งยาวนานที่แบบว่า ให้กันมาดูแลกันมาค่ะ ก็ถือว่าดีนะคะ ในส่วนของราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการเงินโอ้โหดีมากเลยอะเห็นปะ พระอัฏฐนารีศวรนะคะ ก็คือพระแม่อุมากับพระศิวะนะคะ รวมร่างกัน ดังนั้นก็มองว่าในเรื่องของการเงินก็โหดีมาก มีทั้งพ่อแม่ดูแล อาจจะหมายถึงเทพเทวาคุ้มครองต่างๆ ก็ได้และมีมากกว่าหนึ่งด้วยนะคะ ดังนั้นเรื่องการเงินสบายๆค่ะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยไพ่อยากบอกว่าบางทีอ่ะ คุณจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาบ้างนะคะ อย่าแบบว่าเช้าชามเย็นชามอะไรเงี้ยบางทีแบบมีนู่นมีนี่มาคุณก็หนึ่งนะ ระวังพวกฟ้าผ่าหรือบางทีอะไรที่แบบกระทันหันสองก็คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะทำงานอะไรที่มันยากทำงานอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่น หรือทำงานอะไรที่แบบเกี่ยวกับพวกเสียงดังอะไรต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ ก็ต้องรับแรงกระแทกบ้างในบางเรื่อง ค่ะยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาในส่วนของเพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ค่ะ เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เริ่มต้น 59 บาทค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ